ตื่นมายังไงก็อย่างนั้นเลยค่ะ <laughs> ล้างหน้าแปรงฟัน จ้า นอนไปนอนไปลูก อากาศเย็นๆ มันฝนจะตกเลยค่ะเนี่ย อย่าตกเด้อ เดี๋ยวบ่ได้ไปขาย ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวข้างบ้านเขาได้ยิน เพราะบ้านนี้ทำอะไร <laughs> เห็นพูดอยู่คนเดียวทุกวันทุกวันอยู่ข้างบ้านนี่ ก็เลยกระซิบกระซาบหน่อยพูดเบาๆค่ะ มันฝนจะตกเลยค่ะเนี่ย อย่าตกเด้อ เดี๋ยวบ่ได้ไปขาย ดูบรรยากาศตอนเช้า พี่น้องเห็นบ่ในตอนเช้า จ้า นอนไปนอนไปลูก อากาศเย็นๆ นี่มีลูกเยอะ3ตัว มีกาแฟ คนนี้ก็เฉาก๊วย คนบ้าพลัง นั่นก็น้อง อยู่โกดังกินข้าวแต่เช้าเลยที่โกดัง มันฝนจะตกเลยค่ะเนี่ย อย่าตกเด้อ เดี๋ยวบ่ได้ไปขาย จ้า นอนไปนอนไปลูก อากาศเย็นๆ มาทักทายตอนเช้าก่อนแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอทำงานบ้านก่อนเด้อ เดี๋ยวมันจะสายจ้า โชคดีเด้อค่ะ ปัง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  ยายังไม่ตื่นเลย โอ้ยแกตื่นเลยแกนั่งอ่านหนังสือยาเพิ่นก็ยังบ่ตื่นเลย บรรยากาศตอนเช้า เห็นไหมคะพี่น้อง ฝนมันไปปล่อยค่ะ มืดๆ อากาศครึ้มๆอ่ะ ตอนนี้ฝนที่บ้านก็ไปปล่อยเลยค่ะเนี่ย ตอนเช้าประมาณ6 โมง 6 โมงกว่าๆเนี่ย ฝนก็ไปปล่อยแล้วเนี่ย อยู่โกดังกินข้าวแต่เช้าเลยที่โกดัง เอาไปทิ้ง ทำความสะอาดเศษอาหารหมาแมว นี่นะคะ ตื่นมาก็ขอกาแฟก่อนที่จะทำงานเนาะ ข้าวก็หุงแล้วค่ะ หุงข้าวแล้ว ตื่นมายังไงก็อย่างนั้นเลยค่ะ ล้างหน้าแปรงฟัน จ้า นอนตะวันไปหมด ตื่นมายังไงก็อย่างนั้นเลยค่ะ ล้างหน้าแปรงฟัน อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่รู้วันนี้จะเจอฝนทั้งวันหรือเปล่า วันนี้วันศุกร์นะคุณผู้ชม ย่าเพิ่นก็ยังบ่ตื่นเลย บรรยากาศตอนเช้า เห็นไหมคะพี่น้อง ฝนมันปรอยๆค่ะ มืดๆ อากาศครึ้มๆอ่ะ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่รู้วันนี้จะเจอฝนทั้งวันหรือเปล่า วันนี้วันศุกร์นะคุณผู้ชม ดูบรรยากาศตอนเช้า พี่น้องเห็นบ่ในตอนเช้า ดูบรรยากาศตอนเช้า พี่น้องเห็นบ่ในตอนเช้า อยู่โกดังกินข้าวแต่เช้าเลยที่โกดัง ตอนนี้ฝนที่บ้านก็ปรอยๆเลยค่ะเนี่ย ตอนเช้าประมาณ 6 โมง 6 โมงกว่าๆเนี่ย ฝนก็ปรอยๆเลยค่ะเนี่ย เอาไปทิ้ง ทำความสะอาดเศษอาหารหมาแมว นี่นะคะ ตื่นมาก็ขอกาแฟก่อน ก่อนที่จะทำงานเนาะ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง 6 โมงกว่าๆเอง ตื่นมาทักทายแต่เช้าแล้ว วันนี้ขยันตั้งใจที่จะมาทำคลิปแต่เช้า พูดดัง ตอนนี้ฝนที่บ้านก็ปรอยๆเลยค่ะเนี่ย ตอนเช้าประมาณ 6 โมง 6 โมงกว่าๆเนี่ย ฝนก็ปรอยๆเลยค่ะเนี่ย อัง นี่มีลูกเยอะ3ตัวมีกาแฟ คนนี้ก็เฉาก๊วยคนบ้าพลัง นั่นก็นำไปทิ้ง ทำความสะอาด เศษอาหารหมาแมว นี่นะคะ ตื่นมาก็ขอกาแฟก่อนที่จะทำงานเนาะ หุงข้าวก็หุงแล้วค่ะหุงข้าวแล้ว สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง6 โมงกว่าๆเองตื่นมาทักทายแต่เช้าแล้ววันนี้ขยันตั้งใจที่จะมาทำคลิปแต่เช้า พูดดัง ยายังไม่ตื่นเลยโอ้ยแกตื่นแล้วแหละแกนั่งอ่านหนังสือ ตอนนี้ฝนที่บ้านก็ไปปลอยเลยค่ะเนี่ยตอนเช้าประมาณ6 โมง 6 โมงกว่าๆเนี่ยฝนก็ไปปลอยเลยค่ะเนี่ย มีลูกเยอะ3ตัวมีกาแฟ คนนี้ก็เฉาก๊วยคนบ้าพลัง นั่นก็นอน สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง6 โมงกว่าๆเองตื่นมาทักทายแต่เช้าแล้ววันนี้ขยันตั้งใจที่จะมาทำคลิปแต่เช้า พูดดังซื้ออยู่ในห้องนะย่า จ้า นอนไปนอนไปลูก อากาศเย็นๆ อยู่โกดังกินข้าวแต่เช้าแล้วที่โกดัง ยายังไม่ตื่นเลยโอ้ยแกตื่นแล้วแหละแกนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนะย่า มันฝนจะตกเลยค่ะเนี่ยอย่าตกเด้อเดี๋ยวไม่ได้ไปขาย ซื้ออยู่ในห้องนะย่า จ้า นอนไปนอนไปลูก อากาศเย็นๆ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะเนี่ย อย่าตกเด้อเดี๋ยวบ่ได้ไปขาย
วันศุกร์จะได้ไปขายของไหมเนี่ยนะ ฝนที่จะตกแต่เช้าเลยเนี่ย
นี่ มีลูกเยอะ3ตัวมีกาแฟ คนนี้ก็เฉาก๊วยคนบ้าพลัง นั่นก็
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวข้างบ้านเขาได้ยินเพราะบ้านนี้ทำอะไร เห็นพูดอยู่คนเดียวทุกวันทุกวันอยู่ข้างบ้านนี่ ก็เลยกระซิบกระซาบหน่อยพูดเบาๆค่ะ
ย่าเพิ่นก็ยังบ่ตื่นเลย บรรยากาศตอนเช้า เห็นไหมคะพี่น้องฝนมันไปปล่อยค่ะมืดๆอากาศครึ้มๆอ่ะ
วันศุกร์จะได้ไปขายของไหมเนี่ยนะ ฝนที่จะตกแต่เช้าเลยเนี่ย
ปัง
นี่ตื่นเช้ามานี่ก็เริ่มกินกาแฟเลยค่ะนี่กาแฟ กินกาแฟเอาแรงก่อนทำงาน เดี๋ยวงานบ้านหุงข้าวข้าวก็หุงแล้วค่ะหุงข้าวแล้ว
น้องเล็กโอเลี้ยง เนี่ยบรรยากาศ